ห้าราศีสองวันเกิดคุณคือเศรษฐีใหม่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะมาดูกันว่าห้าราศีและสองวันเกิดนี้นะดูได้ไพ่ดีมากเลยหยิบมาได้ไพ่เหรียญทั้งนั้นเลยนะคะซื้อนำโชคทะเบียนรถทะเบียนบ้าน และเด็กนะคะผู้หญิงผู้ชายโอ้โหด้วยไพ่การเงินรวมตัวอยู่ในคำถามนี้เลยนะคะนี่นะ สิบหกตุลาคมเศรษฐีใหม่คือห้าราศีและสองวันเกิดนี้ นะคะราศีกุม ราศีพฤษภ ราศีตุลราศีมังกร ราศีกัน และผู้ที่เกิดวันอังคารและวันพฤหัสค่ะสองวันเกิดห้าราศีคุณคือเศรษฐีใหม่สิบหกตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอย่าลืมพิมพ์น้อมรับคำทำนายกดไลค์กดแชร์ออกไปขอให้โชคดีค่ะ